รูปผู้สาวงามๆมันบ่เห็น
เก็บดอกแคแล้วบ่มื้อนี้ เห็นเพิ่นอยู่ดอกเนาะ
บ่แม่น
นะการพนันนะนี่ลบออกด้วยเด้อ นี่เห็นไหม ไปลบออก
ดึกอีกแล้วค่ะเดี๋ยวยายก็จะชงกาแฟกินนะคะ เดี๋ยวเข้าไปเยี่ยมบ้านให้ ทุกบ้านเลยนะคะจักสิเดียวยังคำตาไว้แล้วเนาะ นะจ๊ะคุณคนสวยยาย
เขาก็ว่ามันดี
ยายจำได้อยู่ค่ะ แต่ยายกะ คุณ
ๆพระเจ้าก็ว่ามันดี
อ่านว่าแนวใด โอนสุพจน์ชายทวีปอยู่บ่ เอ้า เพิ่นคืออยู่หลอกกันกับแม่ยายคำศรีชายทวีป โอ้ยเบิ่งให้แน่จ้ะค่ะพี่อสมฝ่ามุยก็ได้ เจ๊ขอให้รวยปังรวยปังนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงทุกคนทุก คนไอ้เพิ่นบ่บอกให้เนาะ
ๆแล้วไปสิ
เพิ่นแต่งแล้วบ่โอเค เพื่อนๆเนาะไปเยี่ยมไปยามกันเด้จ้า สวัสดีนะจ๊ะคุณอรไทย เขาก็แอบเบิ่งยายอยู่บ่ฮู้จักเป็นไผเพราะว่าเขาแอบนะ สวัสดีสวัสดีเธอจ้าเมื่อเรามาพบกัน
มันหนาวลื่นบ้านลื่นเมืองเนาะ
หน่อยค่ะ จนมืด
เอามาเฮ็ดจังได๋ไปทิ่มแล้ว
เอาไปทิมแล้ว
ทิ่มมองใด
ทิมโพเสือสีม่วงอมชมพูพุ่นละ
ชมพูผม
เออมือไม้พุ่น สวัสดีค่ะ คุณยายสมหวังจ้า ท่านรองอาเท่แท้ เอ้าทำไมเท่จังเลย ห้ามยังไงอ่ะมันถ่ายทอด ไหนเนี่ย ยายยังไม่อาบน้ำเลยนะเนี่ย ยังไม่ประชุมเลยค่ะ เพราะว่าองค์ประชุมยัง ไม่ครบยังมาไม่เยอะ รักรักรัก เดี๋ยวไปเข้าไปเยี่ยมบ้านให้ยายค่ะบ่ว่างเลย ติดงาน รับไหลหรือจะยายก็ได้ รักรักทุกคน อย่างละนิดละหน่อยบ่ได้หวังอีหยังหลายกะหวังนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะมันจังบ่เครียด ขอให้ทำไปในแต่ วันที่7ยายก็จะไปบริจาคโลหิต แต่ก็ต้องพักผ่อน ใจมากเลยที่เข้ามาให้กำลังใจยายนะคะ โอ้ยสวัสดีจ้าคุณสุพจน์ อันนี้กับเพิ่นใจดีใจดีบ่ทันได้ถาม บ้านบุญแหนบ่รู้แล้วบ่รู้ โอ้ย3,000ดวงตาแล้วนะคะ ปังปังค่ะ สวัสดีสวัสดีเธอจ้าเมื่อเรามาพบกัน
ไหน
มันดึกเด้อมันดึกเด้อ ไหนก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะ จังไดให้ยายเลยมันคือแจ้งอยู่ของยายคือแจ้งอยู่
แจ้งอยู่ว่าหันมือคือกลับมาว่าคือบ่แจ้ง
จักแล้ว
ถ้าถามว่าผู้จักไผน่ะ ตามที่เขาหาเสียงน่ะไม่บอก
ประชุมค่ะ จ้ะ พนัดประชุมจ้า อยากเลยมาถ่ายทอดสด เผามาเผามาเด้อมันสิเดึกเด้อจ้า ยายมาประชุมนะคะทุกคน นัดกัน นุชขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมยายยายติดประชุมเด้อ ยายถ่ายทอดสดยายติดประชุมค่ะ ลงจากประชุมแล้วพุ่นละ กำลังเดินทางมาจ้า สวัสดีสวัสดีเธอจ้า <laughs> บ่ได้ถ่าย จ้ะ พนัดประชุมจ้า อยากเลยมาถ่ายทอดสด เผามาเผามาเด้อมันสิเดึกเด้อจ้า เด้อจ้าได้อ่านบ่ได้เด้อจ้าเด้ออหย่างนี้บุญหยังนอนี่ บุญอยู่บ่ค่ะบุญยังบ่ ตาไว้เพิ่นยามไปพ้อเพิ่นไลฟ์สดเนาะอีดูเพิ่นเนาะ โอ้เขาเจ้าก็เก่งเลยค่ะ คุณยาย60อะไรล่ะก็นักกันนะสวัสดีจ้าทุกๆคนจ้า วันนี้ค่ะโอ้ยต้องอยากเข้าสวน ยายติดประชุมจ้ะมื้อนี้ค่ะ
งัวนี่มันบอก
เนาะค่ะเนาะ เขาเจ้ากำลังเกี่ยวเข่ากันเนี่ยค่ะ พี่น้องชาวเรียวเฮาก็ได้มีแต่ผู้ยาก สวัสดีจ้าคุณกิตชนา เลยเอาไป ให้เพิ่นเบิ่งไอ้มุ้ยซั่นดอกเพิ่นเบิ่ง ไอ้จำปีเพิ่นเข้ามาเบิ่งให้โอ้สวัสดีค่ะแม่นุช
จ้ำประเด็ก
สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ยายติดงานจริงๆนะคะยายยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านนะ ยายติดงานจริงๆนะคะเนี่ยเห็นไหม มาเจอกันวันนี้เรามาเจอกันเพื่อสร้างสรรค์งานอสม.ดำกินละค่ะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ามื้ออื่นก็วันอาทิตย์ ปานเพิ่นเป็นข้าราชการ มายังไม่ครบนะคะ
เออบักโคบักโคเป็นหยัง
คุณเลย <laughs> ชีวิตไม่ใหญ่เถ่า นะจ๊ะเธอเคิดมี รับไหลหรือจะย่ายก็ได้ รักรักทุกคน สวัสดีค่ะคุณยายสมหวังจ้า หมายกับท่านใดเจริญเติบโตอีหยังไปหลายดอกค่ะก็ยังอยู่ในชั้นอนุบาลอยู่เนาะท่านเนาะ ยังไม่ถึงระดับ แฟนคลับกำลังลังไหลเข้ามาในยายก็ได้ FC กำลังมาเลยค่ะยายก็ได้โอ้ย <laughs> มีอยู่ในคน
โดดตีนเด้อ
จักน้อยโตเก้าอี้ก็ตั้งตีนข่อย
เสิร์ช
โอ้ยใส่มา เอาบ่โอ้จะไปคุมงานโอ้
เรียนมา
ยายติดประชุมจ้า
เอาโต๊ะเนี่ยเรียนมา
ประชุมเสร็จแล้วกับพุ่นหลายยายยังสิเข้าไปเบิ่งคลิปให้ เด้อจ้ะยายอ่านบ่ได้เด้อจ้ะเด้ออหย่างนี้บุญหยังนอนนี่ บุญอยู่บ่ค่ะบุญยังบ่ โอ้ยต้องถ่ายทอดสดจังค่อยเห็นเดียวเนาะอีแม่อสมคนเก่งสู้สู้สู้ <laughs> มีอยู่ในคน มาก็ได้อุดมสมบูรณ์หลาย วันเนี้ย
จ้างกับว่ารถ
วันเนี้ยคือกันเข้าไปก็จะ ยายมาประชุมจริงๆนะจ๊ะ กลับไปอาบน้ำอาบท่าพุ่นล่ะยายจังสิเข้าไปเบิ่งคลิปให้ ตาค่ะไผน้อเบิ่งอยู่ เจพันทิพย์อยู่บ่เจพันทิพย์อยู่บ่ค่ะ เจพันทิพย์ไปละบ่ ขอบคุณนะคะ ยังบ่ทันเปิดประชุมอยู่จ้ะพระเจ้ายังมาบ่ ยายก็บ่รู้คือกันเพราะว่าเขาเจ้าแอบเบิ่งเนาะ ตาไว้เพิ่นยามไปพ้อเพิ่นไลฟ์สดเนาะ อีดูเพิ่นเนาะ โอ้เขาเจ้าก็เก่งเลยค่ะ คุณยาย60หมายกับท่านใดเจริญเติบโตอีหยังไปหลายดอกค่ะก็ยังอยู่ในชั้นอนุบาลอยู่เนาะท่านเนาะ ยังไม่ถึงระดับ <laughs> เพราะว่าเยอะเหลือเกินแฟนคลับเยอะมากเลย อาทิตย์นี้อ่ะ ประชุมอาลีอาลี ประชุมอยู่หน้าเฮือนยายนี่แหละจ้า ฝากคอมเมนต์ฝากทักทายยายไว้เด้อยายจังใดยายก็สิ ทำงานยังดึกละมื้อนี้ฮะเข้าไป โอ้ยใส่มา เอาบ่โอ้จะไปคุมงาน โอ้ ลงเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกันนะจ๊ะเนาะ จ้า มาให้ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว กำลังเดินทางมาจ้า สวัสดีสวัสดีเธอจ้า